สวัสดีค่ะ วันนี้วรุตากับแฟนมาเที่ยวป่ากันค่ะ มาเดินรับออกซิเจนแล้วก็มาสูดโอโซน ในท่ามกลางบรรยากาศมีแดดค่ะวันนี้ชื่นใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวฟังเสียงนกนะคะ เขาร้อง เดี๋ยวดูบรรยากาศป่าด้วยกันค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นทางน้ำไหลนะคะ แฟนบอกว่ามันไม่มีน้ำเลยค่ะ ปีนี้แห้งแล้งมาก เพราะปกติจะมีน้ำไหล เพราะว่าเขาจะไหลมาจากเนินตรงนู้น แล้วก็ไหลลงไปสู่ข้างล่าง เหมือนกับเนินตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ จะลึกมากเลยละค่ะ แต่ไม่มีน้ำเลย แห้งมากๆเลยค่ะ ปีนี้ เราจะมามองหาเห็ดกันด้วยค่ะ ว่าวันนี้จะมีเห็ดให้เจอให้พบได้เก็บกันหรือเปล่า บรรยากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ มีแดดอ่อนๆ เสียงนกร้องมาเบาๆ อากาศบริสุทธิ์ สดชื่นจริงๆเลยค่ะ ไปเดินกันด้วยกันค่ะ เรากำลังมองหาเห็ดค่ะ แต่ไม่เจอเห็ดผึ้งเลยค่ะ เจอเห็ดดอกนี้ดอกแรกก็เลยขอเก็บภาพไว้ก่อนเลยค่ะ ชายหนุ่มทำอะไร นี่คือตอไม้ค่ะนี่ มันโดนปลวกกินซะแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะมีเห็ดปลวกกินกันแบบเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ ไม้ที่ล้มไปเหลือแต่ตอ วารุตาเจอคราบของเห็ดแม่ไก่ของปีที่แล้วค่ะ นี่ เห็นแต่คราบของปีที่แล้ว แล้วปีนี้ทำไมถึงยังไม่เกิด นี่คือเห็ดแม่ไก่ค่ะ นี่ค่ะ ไปเดินต่อกันเลยค่ะ ป่าไม้เยอรมันจะมีท่อนไม้เยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็เขาเอามาเรียงไว้มุมนี้ เนื่องด้วยว่ามุมนี้เป็นทางลาดค่ะ เวลาน้ำไหลลงมา น้ำก็จะไม่ชะหน้าดินยังคงเกาะอยู่บนหน้าดินค่ะ เขาจะวางไว้เป็นแนวนี้หมดเลยค่ะ เพราะว่าแนวนี้เป็นแนวราบค่ะ นี่พอตรงโน้นก็เป็นที่เนิน นี่คือ บุกแอกแกนค่ะ ใต้ต้นบุกแอกแกนนะคะ ก็จะเป็นที่กำเนิดของเห็ดผึ้งเหมือนกันค่ะ วรุตากำลังมองหาอยู่ ไม่เจอเห็ดผึ้งแต่เจอเห็ดตัวนี้ค่ะ ชื่ออะไรไม่รู้สีสวยมากๆเลยค่ะ ใครรู้บอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมองหากันต่อไป เพราะตอนนี้เราเจอแต่เม็ดเขา แต่ยังไม่เจอเห็ดเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ นี่คือต้นของเขาค่ะ อย่างใหญ่เลย ใหญ่มากๆเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ แฟนวรุตาอยู่ด้านหน้า เรามองซ้ายมองขวาหาเห็ดก็ยังไม่เจอ ยังไม่เจอเห็ดผึ้งสักดอกเลยค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ นี่วรุตาเจอเห็ดอีกตัวหนึ่งค่ะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร แต่สูงยาวเข่าดีเหลือเกินสวยงามมากๆเลยค่ะ วรุตาเจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดตัวนี้ชื่อว่าอะไร ใครรู้จักบอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเห็ดแม่ไก่หรือเปล่าคะเนี่ย ไม่แน่ใจค่ะ โอ้โห ลมพัดมาแดดอ่อนๆวันนี้ วรุตากำลังจะบอกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ สุดยอดสำหรับการเดินออกจากบ้าน แล้วมาสูดโอโซนในป่า สดชื่นมากๆเลยค่ะ แดดอ่อนๆ ลมพัดเบาๆ พลิ้วๆ แบบนี้ โอ้โห อากาศไม่หนาว กำลังดีมากๆเลยค่ะ อยากเชิญชวนเพื่อนๆทุกๆคนที่มีป่าอยู่ใกล้บ้านนะคะ ออกกันเลยค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศในช่วงฤดูใบไม้ร่วงแบบนี้ สบายจริงๆเลยค่ะ ไปกันเลย เดินกันต่อกันเลยค่ะ ว้าว วารุตาเจอเห็ดแม่ไก่อันนี้สวยงามสุดๆ สวยงามสุดๆ ไปเลยค่ะ ดูนะคะ ลูก ป๊าด แม่เจ้าพระคุณเอ๋ย ดูข้างล่างก่อนนะคะ นี่กำลังน่ากิน กำลังน่ากินทีเดียวเลยค่ะ อีกอันหนึ่งค่ะ เห็ดแม่ไก่อย่างงาม นี่กำลังกินเลยค่ะ กำลังน่ากินเลยค่ะ อุ้ยงามมากๆ เลยค่ะ แฟนอยู่ด้านหน้า ออกกำลังกายอีกแล้ว โอ้โห ดูแดดนะคะ โอ้โห สดชื่นมากๆ เลยค่ะวันนี้ เดินมาร้อนจนต้องถอดเสื้อ ชายหนุ่มถอดผ้ากลางป่า โอ้ย ไม่อายคนเลย เจอเห็ดอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้สวย นี่ค่ะ นี่ ขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ธรรมชาติช่างสวยงามจริงๆ เลยค่ะ เห็ดเกือกม้าค่ะ โอ้โห อย่างหนา อย่างบึ๋งๆ เลยค่ะ เก่าแก่มากๆ เลยค่ะ เราก็สามารถนับตามวงของเขาด้วยนะคะ ว่าเขาอายุกี่ปีแล้ว อันนี้ก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ประมาณ 11 ปีแล้วค่ะ ตัวนี้แก่มากเลยค่ะ นี่ เห็ด โอ้ เต็มไปหมดเลยค่ะ โอ้ย นี่ก็มีค่ะนี่ โอ้ ธรรมชาติช่างสร้างสรรค์สวยงามจริงๆ เลยค่ะ นี่คือแหล่งไม้ค่ะนี่ อย่างใหญ่เลยค่ะ โอ้โห นู่น มีไม้เมื่อไหร่มีเห็ดที่นั่นค่ะ โอ้โห ดูนู่นนู่น ดูเห็ดอะไรไม่รู้ โอ้โห แต่ละอัน อันนี้ก็เห็ดสวยเหมือนกันค่ะ โอ้โห ดูนู่นนู่น ดูไม้ ดูไม้ อย่างใหญ่เลยค่ะ นี่ เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ป๊าด มากันเต็มเลยค่ะนี่ สุดยอดมากๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องขอจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า อย่างไรก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย